ของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและพึ่งตนเองได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นนะคะจึงจะเห็นได้ว่าการทำงานและการมีรายได้ ถือเป็นสวัสดิการสังคมที่จะต้องมีการส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ ทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม เพื่อเป็นเครื่องมือให้กับประชาชนนำไปใช้ต่อยอดพัฒนาทักษะอาชีพของตน คณะกรรมาธิการนะคะจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าวค่ะ จึงได้กำหนดให้มีการจัดสัมมนาเรื่องสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนขึ้นในวันนี้นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนองค์ความรู้เกี่ยวกับการสร้างอาชีพ เสริมรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพของชุมชนให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การสัมมนาในครั้งนี้นะคะ คณะกรรมาธิการได้เชิญสมาชิกกลุ่มสตรีใน 5 ตำบลค่ะ ของอำเภอโพนทองนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงประชาชนที่สนใจเข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้นะคะ โดยการสัมมนาจะเป็นการบรรยายให้ความรู้โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับองค์ความรู้เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพด้านการเกษตรนะคะ พร้อมทั้งรับฟังปัญหาแลกเปลี่ยนความเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพต่อไปค่ะ บัดนี้นะคะได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านรัชนีพลซื่อนะคะ ท่านรองประธานคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมค่ะ ได้กรุณากล่าวเปิดการสัมมนาในวันนี้ขอบคุณค่ะ
เบิดมื้อนี่
เพิ่มรายได้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งจัดโดยคณะกรรมาธิการ
บ่พี่ คือว่าสิอยู่เบิดมื้อ ข้อยไปเห็นไอ้อ้วนว่าหั่นอ้วนศรีเมือง
สวัสดิการ สังคมสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งตัวดิฉันเอง
เอ้า หามึงคือมาถามกูได้เด้อ
เป็น
อาจารย์อย่าลืมหนูเด้อว่า
รองประธานกรรมาธิการนะคะคนที่
ลืมหยัง
4นะคะ ก็
เอิ้นหนูนำแหน่ไปไสมัน
ทำงาน นะคะ วันนี้นะคะเป็นตัวแทนกรรมาธิการมานะคะแล้วก็เป็นสสในพื้นที่ด้วยนะคะต้อง
เอิ้นคือเก่าล่ะบ่มีเบอร์โทรโทรมา หนูสิ เอ้อาจารย์มันไปเอิ้นมันก็บ่เอิ้นเที่ยแม่ว่า
เรียนว่านะคะรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ก็เรียนเบื้องต้นนะคะว่านะคะกรรมาธิการนี่นะคะ ก็คือ องค์กรหนึ่งนะคะที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยนะคะ สว สส แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ซึ่งแต่งตั้งโดย สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ซึ่งในสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะคะ ก็จะมีกรรมาธิการของ ในรัฐสภา 35 คณะนะคะ ก็มีหน้าที่นะคะในการสอบถามหรือศึกษาเรื่องต่างๆนะคะที่สภามอบหมายนะคะ เมื่อศึกษาแล้วเสร็จนะคะ ได้ผลยังไงแล้วนะคะ ก็รายงานให้สภาทราบนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆ ในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น 35 คณะด้วยกันนะคะยกตัวอย่างนะคะคณะสวัสดิการสังคมนะคะคมนาคมการเงินการคลังการต่างประเทศการท่องเที่ยวนะคะการปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดนะคะก็กิจการสภาผู้แทนราษฎร สาธารณสุขนะคะเป็นต้นนะคะซึ่ง ของตัวดิฉันเองนะคะอยู่ในคณะสวัสดิการสังคมนะคะวันนี้นะคะตามข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2562 ข้อที่ 90 วงเล็บ 32 ได้กำหนดให้คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมมีหน้าที่และอำนาจทำกิจการพิจารณาสอบข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับการจัดสวัสดิการสังคมไม่น้อยกว่าสิทธิขั้นพื้นฐานให้บริการด้านสวัสดิการสังคมเพื่อคุณภาพชีวิต ของประชาชนอย่างทั่วถึงนะคะซึ่งวันนี้คณะกรรมาธิการจึงได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะด้านการทำงานและการมีรายได้ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานประการหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของประชาชนโดยจะต้องมีการเสนอทางเลือกและโอกาสที่หลากหลายให้ประชาชนสามารถเลือกกิจกรรมและประสบการณ์ ที่เหมาะสมสำหรับ ความต้องการความสนใจในการประกอบอาชีพของตน เพื่อเป็นการสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้เกิดความมั่นคงโดยมุ่งเน้นการประกอบอาชีพตามวิถีชุมชน การใช้ทรัพยากร ในชุมชนเพื่อสร้างสรรค์อาชีพเช่นอาชีพด้านการเกษตร ที่สร้างรายได้และพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่นมาเป็นเวลาช้านาน จากคำกล่าวรายงานจะเห็นว่าวัตถุประสงค์สำคัญของการจัดสัมมนาในครั้งนี้เป็นการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับนโยบาย มาตรการรวมถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ในการส่งเสริมอาชีพ ด้านการเกษตรให้กับประชาชนเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของชุมชนให้เกิดการมีส่วนร่วมซึ่ง เป็นการต่อยอดการเรียนรู้นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ในการนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาทุกท่านจะได้รับความรู้ ได้รับประโยชน์และสามารถนำไปใช้พัฒนาอาชีพของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานขอขอบคุณท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะขอขอบคุณผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะขอขอบคุณทีมงานและคณะที่มีส่วนในการจัด งานสัมมนาในครั้งนี้นะคะและขออวยพรให้การจัดสัมมนาในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการสัมมนาของคณะกรรมาธิการในหัวข้อเรื่องสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนณบัดนี้ค่ะ
สบายครับ เอากินก่อนกินก่อนแจกไก่ทองทั่วถึง ไปว่าได้ยกมือกันเด้อ ช่วยกันแจกกันหลายคนหลายคนหลายคน แจกเกรดแจกขนมแจกน้ำแจกสบู่มาซื้อแจกเงินพ่อดีวะ แจกสบู่แจกเงินเอาเงินซะ โอ้ น่ะกูแทนบ้านเจ้าของก็ดีสิเนาะ แต่บ้านเจ้าของลูกพ่อ อยู่ดีพี่วัน เอาวันแจกคนว่าเอาไปเอาวันได้เอาได้ครบทุกคนอยู่นี่ ยางแรงมาตามเลยมาเลยยางเลยเขาไม่ได้ เอาคนละถุงคนละถุงจะเอาเกินกว่าพ่อด้วยวัน อันเดียวเดียวกันเดียวกันเดียวกัน แต่แจกคนละสองพวกครูเป็นนำมาแล้ว ทางนี้นะครับเป้เป้ เป้เป้แจกคนละคนมาเลย พอแจกเองว่าอย่ามา ให้ครูกันเลยสบู่สบู่ มาพบพี่น้องเขตแม่อะไร ธนศักดิ์โทษถามเอกลักษณ์เลย ช่วยกันแจกช่วยกันแจกได้ผลผลิตดีมีรายได้เสริมเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวจะให้พัฒนาที่ดินนะครับ มาพูดต่อ สบู่สบู่ ช่วยกันแจกช่วยกันแจกสบู่ช่วยกันแจกครับ เสืออย่างเงี้ยเช็ดเลือดเสือกันนะว่า เอาเสื้อที่แจกวันนี้ใส่เสื้อให้ดูหน่อย ไป พัฒนาที่ดิน เตรียมตัว ขอเชิญ เอกรัฐพลซื่อครับ วันนี้กินไปน้ำหมากโซ่กันนะใส่ปากไปเลยโซ่
ที่ บ้านนาอุ่นตำบลโพทองนะครับ ก็เลยมาช้านิดนึง ครับ ก็ วันนี้ได้เจอทุกคนก็ดี
ค่ะกราบเรียนท่านสสรัชนีพลซื่อ